สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิตาทองเปลว เป็นนักพัฒนารัฐบาลดิจิทัล จะพาไปเยี่ยมชมกิจกรรมน้อมนำแนวทางพระราชดำริ ของพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยสำนักงานพัฒนาชุมชน ร่วมมือกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ได้รณรงค์เชิญชวนให้ผู้นำชุมชนและนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ ได้สร้างกระแสการปลูกผักสวนครัวอย่างต่อเนื่องหลากหลายพื้นที่ เพื่อเป็นตัวอย่างแก่ประชาชน ขอเชิญนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบค่ะ
ฉัน นางสาวสุวรรณสภาพอัด เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบประจำตำบลจักราช
สวัสดีค่ะ ชื่อพัชรีมหาขามค่ะ เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบตำบลหนองน้ำใหญ่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิริรัตน์ นพเดชา รุ่งรัศมี เป็นนักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบประจำตำบลหนองน้ำใหญ่ค่ะ
วันนี้พวกเราจะพาไปเยี่ยมชมกิจกรรม แนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สู่แผนปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกพืชผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
ใช้ในการรดน้ำพืชผักสวนครัว
ในแปลง
เร่งการเจริญเติบโต ของพืชผักสวนครัวในแปลงค่ะ
ผสมจุลินทรีย์ประมาณ ห้าซีซีค่ะ ต่อหนึ่งบัว
ผักชีลาวค่ะ ข้าวโพดทับทิมค่ะ อันนี้เริ่มปลูก ตอนนี้ระยะเวลา ห้าสิบ วันเหมือนกัน เห็นฝักแล้วค่ะ ติดทุกต้น ได้มีผักปลอดสารพิษไว้รับประทาน และ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือนค่ะ
ขอเชิญชวนทุกคนเข้าร่วมปลูกผักสวนครัว นอกจากเราจะได้ผักปลอดสารพิษไว้รับประทานในครัวเรือนแล้ว เรายังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และยังได้ออกกำลังกายอีกด้วย ขอบคุณค่ะ